จับแบบนั้นแขวน อุ้มไหมอุ้มก่อน เอ้าทำไม โอ้ปีกโอ้ย วิ่งมาปีกโอ้โห กูกดไม่ทันอะ โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห มันก็วิ่งไวเกิน แขวนตรงนู้นนะแล้ววิ่งมาฝั่งนี้เลยอ่ะ โอ้โห ออกไม่ทันเมื่อกี้ ผมว่ามันต้องแขวนไอ้ตัวนั้นก่อนอยู่แล้ว มันวิ่งมาเหยียบปั๊บเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยโคตรเจ็บปวดเลยช็อตนี้ที่โคตรเจ็บปวดเลยอะ โอ้ย บ๊อบบี้อะไรผมกำลังปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่จะเสร็จอยู่แล้วไม่ลากมาเฉยเลยเนี่ยไอ้บ๊อบบี้เนี่ย โอ้เวลแปดไอ้บ๊อบบี้ โอ้โห เจ็บปวด